อืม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  สวัสดีครับ อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ ฮัลโหล โม สวัสดีไม่ใช่สวัสดีครับนี่เรามานักฟุตบอล ยังกลับมาอวดเสื้อจริง <laughs> ไอเจฟ ก็สวัสดีทุกคนนะคือวันนี้นะครับเรื่องของเรื่องคือ วันเกิดผมเพิ่งเอ่อไม่ได้เพิ่งดิแบบว่าผ่านมาประมาณน่าจะ สองอาทิตย์กว่าแล้วก็คือยังไม่ได้แบบมาขอบคุณของขวัญเลยนะครับวันนี้ก็เลยแบบ ถือถือโอกาสนะครับมา เปิดของขวัญให้ดูนะครับผม ก็มาจากใกล้ตัวกัน อ่านี่นะครับ โอ้โห อันนี้มีเป็นการอวยพรด้วยนั่นแหละ ของใครเอ่ย บิ๊กบูมบอกพี่ชอบลิเวอร์พูลแล้วครับ <laughs> ของจริงปะเนี่ยมึงกวนปะเนี่ย ไอ้ปัดมาดิ อ่ามาที่กล่องแรกนะครับผมวันนี้ผมอาจจะเปิดไม่ได้ครบมากนะเพราะว่า อาจจะกินเวลาแบบนานเกินไป อันนี้คืออีกอย่างนะ เปิดดูนะ ว้าวอันนี้มันคืออะไรอ่ะที่แปะตู้เย็นปะ คืออะไรนะ <laughs> น่ารักดีแล้วก็มีเป็นอะไรนะฮะอันนี้เขาเรียกอะไรเป็นสร้อยข้อมือใช่ไหมครับผม แล้วก็เป็นเสื้อนะครับผม คือแบบว่าเมื่อประมาณ ของปีที่แล้วผมได้เสื้อมาแบบว่า ห้าสิบกว่าตัวซึ่งแบบว่าผมแบบใส่ไม่หมดเลยอะ แล้วรอบนี้ผมลุ้นว่าเสื้อมันจะกี่ตัวเนี่ย ว้าว ดื้อๆเอาอะไรเมื่อกี้มีคนบอกคาบ้าน <laughs> What the fuck ไอ้ปัน นี่เป็นเสื้อนะครับผมขอบคุณมากครับไม่รู้ว่าจากใครแต่ว่าขอบคุณมากนะครับผม นี่ด้วยนะฮะ Dream come true ขอบคุณมากครับ เออแล้วก็มีนี่ด้วย ผมต้อง นี่เดี๋ยวต้องยกมาขอบคุณก่อนเรารอแป๊บ ได้ อันนี้นะฮะขอบคุณมากครับเป็นช่อดอกไม้ครับจาก น่าจะพี่หนิงใช่ไหมถ้าพี่หนิงนะขอบคุณมากแล้วก็ อันนี้ด้วยนะครับผมผมจำชื่อไม่ได้หมดแต่ว่าเหมือนคุ้นๆหูอยู่นะ ขอบคุณมากครับ โว้ ก็มีอะไรนะ โอ้ย <laughs> อันนี้นะฮะ ขอบคุณมากครับผมนะมีเป็นเค้กมีเป็นเค้กแบบ เค้กเงินด้วยอ่ะเพิ่งเคยเห็นขอบคุณมากครับ สวยงามมาหลังชาย เยอะเยอะ นี่คืออันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โอ้ยพอละ <laughs> เออขอขอนี่ครับ ช่วยด้วย ผมหน้าเปลี่ยนไปเหรอเนี่ย โอ้ sorry นะทุกคน ขอโทษครับ สีผมต่อไปนะโอ้ยผมไม่ทำสีแล้วนะผมขอพักผมก่อนเพราะว่า ผมแบบผมผมเสียมากอะเสียเก่าอะไม่ไหวละ เปลี่ยนซะเลย อ่ะ แล้วก็นี้นะครับอันนี้เป็นอะไรเนาะ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย กล้องฟิล์มโอ้ my god ยาซิอ๋อเป็นยาซิก้านะครับอันนั้นไม่มั่นใจว่าอ๋อ ยาซิก้าอิเล็กโตสามห้านะครับเป็นรุ่นเดียวของพี่นิชา โอ้ my god ว้าว นี่น่าเป็น ไลก้าคนจนนะครับเท่าที่เท่าที่ผมแบบ จำได้เป็นแบบกล้องที่เขาเรียกว่า ราคา ไม่เท่าไลก้าแต่ว่ามีคุณภาพพอๆกับ ของไลก้าเลยนะครับผมก็ ขอบคุณมากครับผมต้องใช้แน่นอนอันนี้ อ่ะแล้วก็มีฟิล์มด้วย ว้าวถือว่ามาพร้อมเลยนะ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ นี่อะไรฮะ อันนี้ก็เป็นกล้องฟิล์มเหมือนกันเหรอ แต่นี้ไม่เคยเห็นนะ Sculpture Random อ๋อนี่เป็นหมวดกล้องโอเคฮะ นี่น่าเป็นโพลารอยด์ครับผมแล้วก็ นี่ก็โพลารอยด์เหมือนกันนะอันนี้ผมไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอ่ะแต่น่าจะน่าจะเป็นแบบว่า โพลารอยด์ใช่ไหมเออใช่โพลารอยด์ฟูจิฟิล์ม ขอบคุณมากนะครับ ว้าว เอาล่ะ อันนี้เป็นคอลเลคชันถุงเท้าเนี่ย เห็นว่า ให้บีเวอร์จากพี่หนิงใช่พี่หนิงคนเดียวกับพี่คนนี้อ๋อขอบคุณมากนะครับผม เชื่อ ผมผอมลงเหรออ่าทุกคนค่ะ ประมาณสามกิโลนะ อันนี้เป็นอ่า เขาเรียกมันคืออะไรนะ มันเป็นน่าจะเป็นเสื้อนะครับของ Vivienne Westwood เป็นแบรนด์นะเป็นแบรนด์ใช่ไหม อะไรนะ อ๋อเป็นของแฟนคลับญี่ปุ่นนะครับผมโอเสียดายพูดพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็น ก็ขอบคุณมากๆนะครับถ้าถ้า ถ้าเขาได้เห็นก็น่าจะคงจะดีนะว่า ถ้าเราแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแบรนด์แบบ อืม ตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มาก สวัสดีครับทุกคนครับ ตัวมันใหญ่มากอ่ะทุกคนดูดิแล้วก็ ว้าว ขอบคุณมากครับอาริกาโต เดี๋ยวพี่ลดลดเสียงเพลง กลับมาแล้ว เสื้อแมนอะไรนะเสื้อ อยู่กับใครอ๋อผมอยู่กับ อ่าอยู่กับพี่ครับผมโอเค ว้าวตุยแล้ว เป็นพี่ที่แบบว่าอืม ใช่ไหมพี่ เออนี่กล่องน่ารักมากนะฮะ Happiness โอ้ อันนี้เป็นเซตนะครับทุกคนน่ารักมากเลยนี่ผมชอบ ตัวนะ นี่เลย น่ารักไหม นี่น่าเป็นอ่าเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนายโยตาเหรอ แล้วก็มีเป็นโอ้ยเป็นรูปภาพนะครับโอ้ my god เป็นรูปของผมเองทำสวยมากอ่ะ แล้วก็เป็นคำอวยพรนะผมจะอ่านให้ฟังนะครับ Happy Birthday ไอ้เต้าบีเวอร์มีความสุขมากถึงมากประสบความสำเร็จในทุกสิ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะ โอ้เขาทำแบบทำดีอะทุกคนแบบละเอียดเนี่ยฮะอันนี้เป็นซีรีส์ของอ่า Best Story นะครับ เป็นไรนะ กันดูครับ น่าเป็นสมุดนะครับ นี่เลยเป็นสมุดจดนะครับผม มินิมอล แล้วก็สุดท้ายเป็นในเซตนี้จะเป็น อ๋อมีนี่ด้วยเป็นน่าจะเป็นที่คั่นหนังสือครับ แล้วก็ นี่เป็นเสื้อลองเปิดให้ดู ดูดิอันนี้ก็เป็นรูปผมเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ ไม่หมดแน่วันนี้ อ่า นี่เราจะเอาไปให้แม่ผมใส่ เนี่ยไม่ใช่ผมเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ อะไรอย่างพี่ โอเคอ่ะ อันนี้ต่อไปเป็นอันนี้ไหม น่าจะเป็นหมวกไหมพรมน่าจริงๆด้วยหมวกไหมพรม ทำไม่ค่อยเข้ากับเสื้อแมนยูเท่าไหร่แต่ว่าลองใส่ให้ดู ได้แล้วเนี่ย แล้วมีขโมยพรให้ผมด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่เขียนว่าฆ่าเชื้อทุกชิ้นแล้วนะครับตอนนี้เท่าน้อยขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นรูปอีกแล้วนะฮะน่าจะเป็นรูปที่น่าจะวาดเอง อันแน่ขอบคุณมากครับ ฮะ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะงานแต่งงานป่ะ ไม่ใช่นะอ่านี่เป็นอะไรอ่ะมันคือสร้อยข้อมือ ว้าวน่ารักนะครับทุกคน อืม ขอบคุณมากครับ เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า น่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพี่มันคืออะไรเนี่ย ผ้าปูโต๊ะหรือว่าหรือเป็นแบบอันนี้ป่ะเขาเรียกอะไรวะผ้าม่านไม่ใช่ แต่เป็นลายผมเองว้าว น่ายักษ์มาอ่ะ เอา อันไหนบ้างวะเนี่ย อันนี้ผมอาจจะโชว์ได้ไม่หมดนะครับวันนี้ฮะก็อาจจะแค่คร่าวๆ ต่อไปนะครับทุกคนเป็นเสื้อจาก Youth Clothing อ๋อแบรนด์นี้ผมรู้จักนะครับอันนี้ว่าเสื้อเขาคุณภาพดีมาก เป็นเสื้อฮูดนะครับจะเป็นผมใส่ฮูดบ่อยก็ ซื้ออะไรขอบคุณมากครับน่ารักมากครับสีนี้ ผมใส่ลง ไอ จีนะผม แล้วก็ไหนก็คือ อันนี้เป็น อ๋อแต่ผมที่กันแก่จัง ให้แกหน่อย โอเคขอบคุณครับอันนี้อะไร อันนี้เป็นอ่าน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรกำไลข้อมือนะครับ ส่งย้อนหลังได้ไหมตอนนี้ตอนนี้น่าจะไม่ได้เลยใช่ไหม ครับผมน่าจะไม่ได้หรือว่าถ้าส่งน่าน่าจะได้ที่ออฟฟิศนะครับที่ออฟฟิศครับมิกกี้ไทยแลนด์ อุ้ย ดีเท่อะ อันนี้ก็เป็นกล่องอ่า เก๋มากเลย ผมชอบนี่มากเลยอ่ะ รู้ข้างหน้าหล่อกว่าตัวจริงอีก อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือแบบ ตกแต่งใช่ไหม ประมาณแบบนึง ประมาณก็เป็นอันนี้ได้แล้วนี่นะ ถูกแล้วนะ มันคือ อะไรสักอย่างเป็นลูกบอล ลูกกบ แล้วก็มีเป็น อ๋อตัวนี้ไง ตัวนี้มันพูดได้ป่ะตัวเนี้ยตัวเขียว แล้วก็เป็นหมวกอีกแล้วแต่เป็นหมวกอ๋อเป็นหมวกแบบแบบอันเมื่อกี้นี่นะ หอมคือเผ็ดหอมอ่ะใช่ครับ นี่เป็นหมวกเลยว่าอันเมื่อกี้นะใบครบอยู่แล้ว เท่ป่ะ โอ้ยของทาง เอาหายไปไหนวะ อันนี้เป็น เสื้อนะครับผมมีเขียนว่าคุณคุ้มนี้หง ขอบคุณพร บิ๊กบูม บิ๊กบูมมันทำไมอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้ อันนี้เป็นเสื้ออีกแล้วนะครับขอบคุณมากครับ ผ้าดีมากอันนี้จริงๆมีสีดำแล้วก็ สีขาวอ่ะ เอาจริงว่าครับพอแบบพอผมแบบได้เสื้ออะไรเงี้ยผมแบบ ผมไม่ได้ซื้อเสื้อเลยอ่ะเพราะว่าแบบใส่แต่ของแบบที่แบบทุกคนส่งให้มาเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเสื้อเลย อันนี้แบบเสื้อกองเต็มบ้าน อุ้ย เท่ อันนี้เท่มากทุกคนดูเป็นรูปผมเองได้เป็นวาดแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้แบบ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ได้ยังไงเลยว่ามันสวยมากอันนี้ฮะ หล่อกว่าตัวจริง อะไรนะ โอ้นี่เป็นกล่องแบบว่าอันนี้น่าใหญ่ อะไร <laughs> เดี๋ยวพี่แกะให้หน่อย เป็นน่าเป็นรูปภาพ อ่าอันนี้นะครับเป็น อาดิดาสนะครับผมแต่ว่า แพ็กเกจจิ้งอาจจะเพราะว่าขนส่งอาจจะแบบว่ารังแกรังแกนอนนะฮะ นี่มีคำอวยพรด้วยนะครับผม อันนี้เป็นเสื้อนะครับ แล้วก็ แล้วก็เสื้อนะครับผม แล้วก็แล้วก็เสื้ออีกแล้วนะครับผมว้าว เฮ้ย มาน่ารักมากทุกคนเลยจะดึง เฮ้ยนี่เป็นรองเท้าด้วย What the fuck เป็นสแตนสมิธปะสีเขียวอาดิดาสว้าว ขอบคุณมากครับ โอ้ my god สวยมาก เอาล่ะ ร้านนี้ก็เป็น น้ำหอมนะฮะ ใช้แล้วถ้าใช้แล้วกลิ่นไม่โอเคทิ้งก็ได้นะไม่ต้องฝืนใช้เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าชอบกลิ่นไหนโอ้ยไม่มีทางทิ้งไง <laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับที่ซื้อให้ครับผมของเอ่อ อะไรนะ ดาวิดอกนะครับใช่ไหมคือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมอะไรครับก็เลยแบบขอบคุณมากที่ซื้อมาให้เพราะว่าจะได้แบบถือโอกาสใช้พอดีเลย ครับผม อ่าอันนี้เป็นที่แกะแล้วเมื่อกี้ อ่าดูว่าดูว่า เริ่มเลยเป็นฟาง ว้าว นี่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์รูปผมด้วยแถวได้ไหมเราเล่นไม่ให้หรอก แล้วก็เป็น อันนี้เป็นจดหมายไหม ใช่จดหมาย เราจะเปิดผนึก ว้าว ดื้อ Happy Birthday นะครับยี่สิบสามขวบเติบโตไปด้วยรอยยิ้มและความสุขนะฮะ ทำสิ่งที่อยากทำเป็นในสิ่งที่อยากเป็นแล้วก็ตั้งใจทำงานขอบคุณมากนะครับผมพี่มุกนะครับผม ฟอร์มพี่มุกนะขอบคุณมากครับ แล้วก็อุ้ยสเปรย์แอลกอฮอล์เพียบเลย ขอบคุณมากนะแล้วก็จะมีเป็น รูปภาพด้วยของผมเป็นกรอบรูป อ๋อนี่มันสแกนรูปภาพเป็นวิดีโอได้นะฮะโอ้ my god ดูต้องต้องโหลดแอปก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ ในการโหลดตอนนี้เป็นรูปภาพผมอีกแล้วขอบคุณมากครับ อันนี้อันนี้น่าสนใจอ่ะไม่เคยเห็นเลยทำเป็นรูปเป็นวิดีโอได้ ฮะ อันไหนนะฮะ อ๋อนี่ของพี่จ้าอ๋อ สวยมากอ่ะ แบบเรียนตัวจริง อันนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็อาจจะพักแล้วนะอันนี้อันนี้เป็นกล้องฟิล์มแล้วนะครับมินอนต้าครับ อ่าอันนี้ได้กล้องมันสามสี่ตัวแล้ว ขอบคุณมากเลยครับผมขออนุญาตเปิดให้ดู ไอ้ปัดมาแล้ว ผมไม่เห็นคอมเมนต์ครับ <laughs> อ่านคอมเมนต์เลย ว้าวทุกคนน้องมันต้องฟิล์ม มินอนด้า นี่ก็เป็นยี่ห้อที่ถือว่าเขาฮิตมากนะครับในคนคนที่ขายกล้องฟิล์มมินอนด้าแต่ผมจำผมผมไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะฮะ บอกไม่ต้อง พี เอส หรือเปล่าเนาะคนนี้มันเขียนว่า พี เอส ขอบคุณมากครับผ่านถ่ายเลยครับ อ่ะถ่ายฟิล์มยังวะ อ๋อยังไม่ใส่ฟิล์ม <laughs> ขอบคุณมากครับผมในกล้องฟิล์มอีกแล้ว อันนี้คือ อันนี้เป็น เจลแอลกอฮอล์นะครับผมขอบคุณมากครับอุ้ยน่ารักมากอ่ะ ดื้อดื้อ So sweet หรืออะไร เออตอนนี้คือมันปนกันหมดผมไม่รู้แล้วผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เปิด อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะครับผม เป็นอ๋อมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวแบบนี่ขอบคุณมากครับเป็นเค้กเงินอีกแล้วนะครับขอบคุณมากเลยฮะ ผมจะ เอาไปใช้ทำเพลงนะครับ โอเค อันนี้เป็นโอ้ยนี่น่าจะเป็นคอลเลคชันชุดนอนนะครับผม มา จื้อ น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยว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  อันนี้เป็นชุดนอนหมดเลยน่าจะแบบกี่ตัววะหนึ่งสอง สามสี่ห้า ประมาณห้าชุดได้นะฮะแล้วก็จะมีแมสด้วยว้าขอบคุณมากครับผมไม่ค่อยได้มีชุดนอนพอดีเลย อ่าอ๋อนี่เป็นแก้วโอ้มีแก้วน้ำด้วยผมว้าวขอบคุณมากครับ อืมน่ารักอ่ะ ไปนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็น คอลเลคชันเสื้อ นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะเฮ้ยอ่านี่ทุกคนดูนี่ฮะ รุ่นดาวโด comeback คือผมอาจจะเปิดได้ไม่หมดนะครับเสื้อ ผมขอจะเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันผมอยากเห็น น่าสนใจนะ เนี่ยทุกคนดูฮะ โรนัลโด comeback อ้าวชอบชอบตัวนี้ แล้วก็มีเสื้ออีกเพียบเลยนะแต่ว่า ผมสัมผัสได้ว่าตัวเนี้ย มันต้องดีมากแน่ ก็เป็นอะไรนะ น่าผมชอบเสื้ออย่างนี้มากเลย ผ้าแบบ นุ่มมากเลยแล้วก็เนี่ยถ้าผมจะทำเนี่ยเดี๋ยวของมิยูโซแบทผมจะทำ จะทำประมาณนี้ฮะชอบมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อผมไม่มั่นใจว่านี่คืออะไรนะครับแต่ว่ามีมีสติกเกอร์ของของทุกคนเลยนะครับที่ไม่ใช่แค่ผม เนี่ยอันนี้เป็นหนอน น่าดูคนในนี้เลยนะ <laughs> โอ้ my god ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมขอดูก่อน ผมอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวสีผมทองนะครับ แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวไว้ไว้ค่อยเปิดก็ได้โอเค อ่า เดี๋ยวก็จะเป็น เสื้อผ้า นะครับผมขอบคุณมากครับผมน่าจะไม่ได้ซื้อเสื้ออีกนานครับ จะใส่ ที่ได้มาทั้งหมดเลย พยายามจะใส่ให้หมดทุกตัวนะเพราะว่า แบบอะไรนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าอีกแล้ว อันนี้เป็นเสื้อคลุมนะครับผม ก็มีหมอนรองคอด้วย อันนี้เป็นเทียนหอมมาไว้ประดับห้องใช่ไหม มันเอาไว้ห้องน้ำได้ปะไม่ได้นะได้เหรอ โอเค น่ารักมากครับ ก็เสื้อผ้าผมอาจจะอาจจะไม่ได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็นทั้งหมดเลยนะแต่ว่าขอบคุณมากเลย ก็น่าจะประมาณประมาณนี้แล้วกันเนาะ ครับผม ครับก็ <laughs> จะได้อยากให้ดูสภาพห้องมากเลย <laughs> กองอยู่เต็มโต๊ะเลยเออแล้วก็นี่ด้วย นะครับ ผ้าห่มนะครับขอบคุณมากครับนุ่มมาก ก็ น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับที่ที่จะมา ขอบคุณเรื่องอ่าของขวัญนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นโซเชียลนะครับแล้วก็ช่วงวันเกิดอาจจะไม่ไม่ได้แบบโพสอะไรเยอะมากนะครับ ก็เลยถือโอกาสแบบ ว่างๆมาโพสต์เอ่อมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะครับที่ อ่าช่วยกันอวยพรแล้วก็ส่งของขวัญมาให้นะครับ ก็วันนี้น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าไม่อยากไลฟ์นานจนเกินไปนะครับก็ ไว้เจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับไว้เจอกันในครั้งต่อไปครับ บ๊ายบายครับ อะไรฮะ อ๋อมีรูปตัวนี้อีกลืมเลยขอโทษ อันนี้รูปนี้น่ารักมากลืมเลยผมเป็นคนวางไว้เองนะผมลืมอันนี้เป็นรูปของอ่า เป็นเซตอัลบั้มอยากพูดความจริงว่ารักนะครับผมนี่สวยมาก แม่ผมจะต้องได้ดู และผมจะต้องภูมิใจนะครับ ทำดีมากอ่ะจริงเอาไว้ประดับบ้านจริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งไหม หรือหมดแล้ว เฮ้ยนี้นี้ด้วย ทุกคนดูฮะอันนี้ เฮ้ย <laughs> ฟิลเตอร์ หล่อมากอะเนี่ย ทำรูปแบบดีรูปแบบดีทุกรูปเลยอะ ก็ มันให้ดูไงโอเคอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้อันนี้น่าเป็นรูปที่น่าจะแบบทำเองนะครับเป็นแบบเป็นงาน handmade ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ผมจะไปตั้งไว้ที่บ้านนะครับ เย่ แล้วก็มีแบบพูดความจริงว่ารักเออไม่ใช่เป็นครั้งหนึ่งที่รักนะครับผม โอ้ <laughs> คือรักเลยก็ขอบคุณมากทุกคนครับบ๊ายบายครับไว้เจอกัน ในครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย